สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ มาพบอีกพี่นะกับแผงจรพระเครื่องนะครับ แผงจรพระเครื่องวันนี้บอกเลยว่าหน้าพระหลากหลายนะครับ เหมือนเดิมครับพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย และ สามร้อย นะครับ บอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับคลิปนี้ใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจนะครับ ไว้ในคลิปคลิปนี้ด้วยพี่นะ เอาไว้เป็นกำลังใจกันสำหรับของเรานะพี่นะนะครับ ช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แล้ว สายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับ พร้อมรับสายเสมอ เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันพี่นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพวกพี่ทุกท่านนะครับไปรายการแรกนะครับรายการแรกเอาเป็นอุปคุตดีกว่านะครับอุปคุตหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณยังไงพี่ดูผิวหิ่งๆอยู่เลยนะครับหล่อโบราณครับพี่อันนี้ผิวแบบว่าเขาเรียกอะไรท้องเหลืองกับน้ำตาลไปแล้วนะครับ อายุพระนี่บอกเลยว่าเก่าจัดนะครับบอกเลยว่าเก่าจัดเก่าจริงครับพี่หล่อโบราณแบบนี้นะครับไม่ค่อยได้เจอนะ อุปคุตนะครับอุปคุตแบบนี้พี่ดูโลหะแล้วกันนะครับ จริงไม่จริงนะเออประเมินได้นะครับ น่าจะประเมินได้จากสายตาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทเดี๋ยวพี่ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งสามร้อยบาทแบ่งปันกันไปนะครับ ขออนุญาตเช็ดกล้องสักครู่ไปต่อ อันนี้เป็นพระรอดนะครับ อันนี้เป็นพระรอดครับพี่นะครับพระรอดอันนี้ออกที่ไหนหนอเออออกที่ไหนหนอนะครับ เนื้อดินด้านหลังเขียนไว้ว่าวัดมหาวันครับพี่ลำพูนนะครับลำพูนเอาร้อยห้าสิบนะครับพระรอดลำพูนร้อยห้าสิบบาทนะครับ บอกแล้วว่าราคาเบาๆนะครับองค์ต่อไปนะครับ ขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับสำหรับขุนแผนไข่ผ่าซีกองค์นี้นะครับมีร่องรอยการซ่อมเก่าซ่อมโบราณมาพี่เห็นไหมรอยซ่อมเห็นไหมเห็นไหมรอยแตกรอยซ่อมน่ะนี่คือร่องรอยการซ่อมโบราณนะครับ ซ่อมแบบแนบสนิทชิดเนื้อเลยพี่เอ้ยนะครับแทบจะดูไม่ออกเลยเออแทบจะดูไม่ออกเลยพี่พระมาเก่าพระเดิมอยู่แล้วพี่พระแบบนี้นะครับนะถ้าไม่แน่จริงไม่ซ่อมหรอกจริง ๆ เลยเออถ้าไม่แน่จริงไม่ซ่อมหรอกพี่เอาร้อยห้าสิบนะครับไข่ผ่าซีกร้อยห้าสิบบาทเนี่ยพี่นะครับไข่ผ่าซีกนะพี่นะนะครับใครไวใครได้นี่ตาเบนซ์เนี่ยนี่เห็นไหมดูตาเบนซ์เนี่ยนะครับพระต้องดีจริงพี่ถึงซ่อมเอาร้อยห้าสิบบาทนะครับร้อยห้าสิบบาทแล้วก็อันนี้เป็นขุนแผนนะครับสำหรับขุนแผนหลวงปู่ทิมเนื้อเหลืองสองหน้านะครับขุนแผนหลวงปู่ทิมครับพี่ เนื้อเหลืองสองหน้า สำหรับเนื้อเหลืององค์นี้นะครับนะเนื่องด้วยความเก่านะครับเอ่อเขาเรียกอะไรเส้นเกษาเส้นมวลสารอะไรต่างๆนะครับ ด้านหลังอีกหนึ่งด้านนะครับ เนื้อเหลืองอยู่แล้วพี่นะครับเนี่ยดูก้อนมวลสารแดงๆนี่เป็นก้อนยังติดฝังอยู่ในเนื้อพระอยู่เลยพี่นะครับยังติดฝังอยู่ในเนื้อพระอยู่เลยพี่นะครับขุนแผนเนื้อเหลืองสองหน้านะครับหลวงปู่ทิมสองร้อยบาทนะครับอ่าสองร้อยบาท แล้วก็พระสมเด็จครับพี่สำหรับพระสมเด็จองค์นี้ก็ไม่ธรรมดานะพี่นะครับ มาดูเนื้อกันนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ แก่น้ำมันตังอิ๋วพี่ดูเนื้อเนี่ยนะพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงนะครับ ดูเม็ดมวลสารคาบความเก่าใบหน้านี่ก้อนมวลสารเป็นก้อนเลยนะครับที่ใบหน้าก้อนมวลสารเป็นก้อนเลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะ ด้านหลังครับพี่หลังเป็นริ้วกระดานบางๆ ให้ความคลาสสิกนะครับ ด้านหลังนะพี่นะนะครับเป็นริ้วกระดานบางๆนะครับ เราสังเกตเห็นได้อยู่แล้วพี่เห็นไหมริ้วกระดานบางๆ ให้ความคลาสสิกอ่ะแบ่งเลยพี่หมายเลขหนึ่งเอาสามร้อยบาทนะครับสำหรับหมายเลขหนึ่งองค์นี้พี่นะนะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับ ขออนุญาตเขียนหมายเลขนะครับขออนุญาตเขียนหมายเลขหมายเลขหนึ่งสามร้อยบาท นะไปต่อนะครับยังไม่พอแค่นี้หรอกพี่นะไปต่อเลยดีกว่าสำหรับองค์ต่อไปนะครับหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับเตารีดหลังหนังสือ นี่พี่ดูเนื้อเนี่ยนะพี่ดูเนื้อดูเส้นขนตกเส้นขนแมวอะไรต่างๆนะพี่นะนะครับเดี๋ยวดูเส้นเนี่ยดูในซอกเลยเห็นไหมนะมันจะมีเส้นวิ่งแบบรากยาวเลยพี่นะครับเส้นวิ่งรากยาวลงมาทั่วทั้งพื้นผิวนะทั่วทั้งพื้นผิวครับพี่นี่เลยพี่นะครับนะด้านหลังเป็นหลังหนังสือเก่าแห้งอยู่แล้วพี่เสาอากาศสามร้อยเนี่ยเนี่ยบล็อกเสาอากาศดูเส้นวิ่งเนี่ยเห็นไหมลากไปเสาอากาศลากยาวลงไปพี่นะสามร้อยบาทพอนะครับเป็นราคาแบ่งนะเอาไปสามร้อยนะครับแล้วก็เหรียญ สำหรับเหรียญนี้นะครับนะเป็นเหรียญชินราชของหลวงปู่บุญครับพี่นะครับเหรียญชินราชหลวงปู่บุญเอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทครับพี่ชินราชหลวงปู่บุญนะครับขอสามร้อยเบาๆบางๆพี่ราคาแบ่งปันนะครับสามร้อยบาทชินราชหลวงปู่บุญนะครับแล้วก็วัดเกตสำหรับวัดเกตองค์นี้นะครับนะเป็นพิมพ์กี่ชั้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกชั้นนะครับหกชั้นนิยมซะด้วยนะครับพี่ดูเนื้อซะก่อนนะดูเนื้อซะก่อนพี่จบที่เนื้อนะครับจบที่เนื้อเลยพี่เนื้อปึ๊กปักอย่างนี้นะครับนะแล้วพิมพ์มาสวยพิมพ์เขาไม่กระด้างพี่พิมพ์เขาผิวไหวนะครับสวยคมชัดลึกนะครับสวยคมชัดลึกครับพี่นี่ดูมุมเนี่ยไหมเนี่ย เป็นไงแนววัดเกตของผมมันต้องคมมันต้องสวยจริงครับเนื้อต้องเก่าอายุต้องได้ใช่ไหมเนื้อต้องเก่าอายุต้องได้นะครับพลิกหลังมาก่อนนะพลิกหลังมามีรอยปรินะครับความแกร่งความเก่ามีรอยปริเนี่ย นะครับมีดูเม็ดมวลสารเนี่ยนะครับความแกร่งความเก่าและรอยปริ นะครับก็ไม่ค่อยได้เจอนะนะครับนะพระสวยๆฟอร์มสวยๆด้วยเนี่ยดูปลายเนี่ยดูปลายฐานเนี่ยเป็นไงเป็นเข็มเลยดูปลายเนี่ยเห็นไหมลากยาวมามีเส้นแตกเป็นเข็มเลยเนี่ยนะครับสามร้อยนะครับหมายเลขสองพี่องค์นี้นะครับหมายเลขสองสามร้อยบาท เดี๋ยวขออนุญาตเขียนนะพี่นะนะครับขออนุญาตเขียนราคาเลยนะครับหมายเลขสอง นะครับหมายเลขสองสามร้อยบาทนะครับหมายเลขสองพี่นะนะครับสามร้อยบาทไปต่อครับพี่ นะครับโกรากยาวไปเลยนี้เป็นเนื้อเมฆพัดนะพระปิดตาสังกระจายเนื้อเมฆพัดครับพี่นะครับเนื้อเมฆพัดนะจ๊ะเออไม่ใช่เนื้อธรรมดาพี่ดูเนื้อได้ดูความเก่าดูความแห้งของเนื้อเมฆพัดนะครับดูความเก่าดูความแห้งของเนื้อเมฆพัดดิพี่นี่ครับช่อด้านล่างนะครับเมฆพัดนะพี่นะครับดำปิดๆแบบนี้นะครับสามร้อยนะครับสามร้อยบาทเมฆพัดนะครับชินราชใบเสมาฐานสูงนะครับสำหรับชินราชใบเสมาพี่ดูเนื้อชินเนี่ยโอ้โหเดิมไม่เดิมนะครับไม่ค่อยได้เจอนะนะครับผมก็เพิ่งเคยได้มาเออก็เพิ่งเคยได้มาพี่นะชินราชใบเสมาฐานสูงนะครับคราบเนื้อชินบอกเลยว่าเก่าแห้งโหดเดิม นะครับเก่าๆแห้งๆเลยพี่หลังลายผ้าอาจจะจืดจะจางไปบ้างนะครับสภาพผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนนะครับสภาพผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนเอาสามร้อยนะครับชินราชใบเสมาพระสวยด้วยดินี่พระสวยด้วยดิสามร้อยนะครับชินราชใบเสมาแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับไม่น่าจะเป็น number นะเออน่าจะเป็น number นะพี่นะนะรุ่นอภินิหารคู่อ่าอภินิหารบารมีคู่สถานเมืองวัดมงคลนิมิตนะครับเออวัดมงคลนิมิตครับพี่นะครับขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตแกะขออนุญาตแกะนี่ครับ นะครับด้านหลังเป็นอะไรเนี่ยนะครับด้านหลังเป็นขุนช้างมหาเศรษฐีนะครับรุ่นอภินิหารนะครับบารมีคู่นะวัดมงคลนิมิตอุตรดิตถ์ครับพี่นะครับนะเอาสองร้อย สองร้อยบาทครับพี่นะครับขุนแผนองค์นี้นะครับนะขอสองร้อยบาทนะครับมาแบ่งกันไปเนาะเออแบ่งปันกันไปเอาสองร้อยนะครับขุนแผน งบน้ำอ้อยนะครับสำหรับงบน้ำอ้อยกำแพงเพชรองค์นี้นะครับพี่ดูความเก่าของเนื้อดินอ่าพี่ลองแยกแยะดูความเก่าของเนื้อดินนะครับเก่าถึงยุคไหมอ่าเก่าถึงยุคไหมดูดูความเก่าของเนื้อดินนี่แห้งเดิมอยู่แล้วพี่ดูดิเนื้อดินอย่างแห้งอย่างเก่าเลยเอาเอาสองร้อยนะครับงบน้ำอ้อยเอาสองร้อย แล้วก็เหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญของวัดห้วยเขนไหมพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อเงินครับพี่ใบพุทรานะครับเหรียญหลวงพ่อเงินพี่ดูกระแสโลหะคาบความเก่าด้านในดิหุยเก่าจนสาแดงขึ้นนะครับเก่าจนสาแดงขึ้นอย่างเงี้ยนะพี่นะนะครับเอาสามร้อย สามร้อยบาทครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินหล่อโบราณนะครับกระแสแบบหนึบดับเลยดู สามร้อยแบ่งปันนะครับเออสามร้อยแบ่งปันแล้วก็พระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งองค์ที่เขาเรียกว่าอะไรนะพิมพ์สวยนะครับพิมพ์สวยคมชัดลึกมวลสารเป็นเม็ดนะครับมวลสารเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยพี่เห็นไหมนะครับเพราะว่าพิมพ์เขาสวยคมชัดลึกไงพี่นะครับพิมพ์หลวงวิจารณ์แม่ดูก้อนมวลสารนี่แม้ที่ฝังในเนื้อเป็นก้อนเลยพี่นะครับเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่นะครับอีกด้าน นี่นี่คือความเก่าความหนึบความแน่นนะครับนี่คือความเก่าความหนึบความแน่นของพระองค์นี้เห็นไหมมวลสารขาวๆนะครับเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงนี่พี่นะนะครับมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดดูรอยปริเนี่ยเห็นไหมดูรอยปริรอยแยะนี่นะองค์นี้นะพี่นะนะหมายเลขสามหมายเลขสามเอาสามร้อยบาทนะครับเออหมายเลขสามนี่นะนะครับขอสามร้อยบาทเบาๆนะครับเป็นราคาแบ่งเออหมายเลขสามนะพี่นะนะครับสามร้อยบาทนะครับเขียนหมายเลขรอเลยนี่ไงพี่หมายเลขสามนี่นะนะครับเอาสามร้อยบาทไปต่อครับพี่นะครับมีพระอะไรอีกไหมนี่เลยพี่นะครับนาคปกนะครับองค์นี้นะพี่นะนะครับเป็นนาคปกหลวงปู่ทิมครับพี่นะครับนาคปกหลวงปู่ทิมครบแปดรอบนะครับครบแปดรอบด้านหลังเขียนว่าวัดพระหาดไร่นะครับด้านหลังเขียนไว้ว่าวัดพระหาดไร่ครับพี่นะครับระยอง นี่ไหมพี่ดูเนื้อดินะพี่ดูเนื้อดูคราบความเก่านะครับพี่ลองดูเนื้อดูคราบความเก่านะนะครับหลวงปู่ทิมนะพี่นะนะครับอิสริโกโอ้โหเดิมจริงๆนะครับเอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทครับพี่เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับขออนุญาตวางไว้บนด้านบนบ้างนะครับแล้วก็อันนี้ สำหรับองค์นี้นะครับนะขออนุญาตแกะเออขออนุญาตแกะเลยดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้เห็นชัดๆเออจะได้เห็นชัดๆครับพี่อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า พระอะไรนะสมเด็จจิตรดานะครับผูดูพื้นนี่เห็นไหมพื้นนี่ฝุ่นจับเลยนะครับพื้นนี่ฝุ่นจับเลยพี่นะสมเด็จจิตรดาครับพี่ทองเดิมๆด้านหลังเห็นไหมนะครับดูข้ามมวลสารนะเห็นไหมเป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับและทองเดิมๆเอาสามร้อยนะครับสมเด็จจิตรดาครับพี่ขอสามร้อยบาทพิมพ์สวยทรงสวยคมชัดลึกนะครับสามร้อยบาทราคานี้สุดคุ้มไปต่อครับพี่นะสำหรับเหรียญบ้างนะครับเหรียญนี้เป็นหลวงปู่หมื่นนะครับหลวงปู่หมื่นศรีนะครับหุ้ยเหรียญดูง่ายสบายตาครับพี่ดูรอยเหี่ยวรอยย่นนะครับปีสองห้าสองสามนะครับปีสองห้าสองสามครับพี่นะครับวัดอะไร วัดสัมปะตากเออวัดสัมปะตากเหรอพี่นะที่ไหนเนี่ยนะครับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะพี่นะร้อยห้าสิบนะครับร้อยห้าสิบบาทยังพี่เหรียญนี้นะครับราคาแบ่งปันอีกแล้วแล้วก็พระองค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตาพี่ดูแกะออกจากกรอบเขียวเขียวยังติดอยู่เลยพี่นะครับเขียวยังติดอยู่ที่ฐานอยู่เลยนะครับสำหรับพระองค์นี้นะนะครับร่องรอยเขียวเขียวเดิมๆแบบนี้นี่ดูก้นเนี่ยนะพี่ดูก้นเนี่ยเป็นไงเขียวแสบหูแสบตาเลยนะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับราคานี้นะพี่นะนะครับสามร้อยบาทบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับแล้วก็พระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับดูเนื้อเนี่ย นะพี่ลองดูเนื้อพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับสำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะครับราคาไม่ได้รุนแรงพี่นะครับเป็นพิมพ์เจดีสภาพผ่านการใช้งานอย่างชัดเจนครับพี่นะครับสภาพผ่านการใช้งานอย่างชัดเจนนะครับด้านหลังนะครับด้านด้านหลังก็จะเป็นร่องรอยเขาเรียกอะไรนะรอยกระดานแบบผิวๆเออรอยกระดานแบบผิวๆครับพี่ องค์นี้นะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้นะพี่นะนะหมายเลขสี่ สี่ร้อยบาทนะครับราคาแบ่งเออราคาแบ่งปัน นี่ครับหมายเลขสี่ สี่ร้อยบาทนะครับขออนุญาตจดราคานะพี่นะนะครับเออหมายเลขสี่นะพี่นะสี่ร้อยบาทนี่ครับขออนุญาตจดราคานะพี่นะนะครับสี่ร้อยบาทจัดได้จัดนะครับเออจัดได้จัดไปต่อ องค์นี้นะครับนะองค์นี้เป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับขออนุญาตอ่าดูนะพี่นะนะครับหลวงพ่อเปิ่น น่าจะเป็นเนื้อผงยาป่ะพี่นะครับเนื้อผงยาป่ะพี่หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ นะครับหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระนะพี่นะ ด้านหลังครับพี่หลังเป็นหลังเสือนะครับโอ้โหสัญลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะพี่เนาะเออเอกลักษณ์และสัญลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับหลวงพ่อเปิ่นครับพี่เนี่ยหลังรูปเสือเนี่ย นะวัดบางพระนครปฐมนะครับนี่เลยพี่นะครับหลวงพ่อเปิ่นเอาสามร้อยครับพ่อเปิ่นนะครับพ่อเปิ่นเอาสามร้อยแล้วก็พระองค์นี้นะครับขออนุญาตตัดเออขออนุญาตตัดนะครับเป็นพระท่ากระดาน นะครับเป็นพระท่ากระดานเก่านี่ดูเนื้อนี่นะครับโอ้โหท่ากระดานแดงๆแบบนี้นะครับนะจะปล่อยพลาดได้ไงพี่เออจะปล่อยพลาดได้ไงพี่นะพระท่ากระดานกาญจนบุรีครับพี่เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงเอาสามร้อยนะครับนะถือว่าเป็นราคาแบ่งปันหัวใครไวใครได้นะครับสโลแกนของเรานะครับท่ากระดานสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่พระเปิมเนี่ยพระเปิมองค์นี้ไม่ใช่ธรรมดานะพี่นะพี่ดูเนื้อนะครับความเก่าความแกร่งนะพี่นะนะครับเออความเก่าความแกร่งของพระองค์นี้ ค่อยๆไล่ดูเนื้อ นี่ดูเนื้อด้านหลังนี่เห็นไหมร่องรอยการกดปลายนิ้วมือกดพิมพ์อย่างชัดเจนนะครับร่องรอยการกดปลายนิ้วมือการกดพิมพ์อย่างชัดเจนครับพี่นะสำหรับองค์นี้นะพระเปิมพระเปิมเอาสองร้อยนะพระเปิมนะพระเปิมเอาสองร้อยแล้วก็นี่เลยพี่นะสำหรับพระองค์นี้เป็นเขาเรียกว่าพระสิบทัศเนื้อเมฆพัดนะครับไม่ค่อยได้เจอเออไม่ค่อยได้เจอผิวยังรุ้งอยู่เลยพี่นะครับผิวยังรุ้งรุ้งอยู่เลยพี่เมฆพัดเดิมๆนะเมฆพัดเดิมๆเลยพี่เอาสามร้อยบาทนะครับเป็นเมฆพัดสองหน้านะครับพระสิบทัศเมฆพัดสองหน้านะครับสามร้อยบาทโอ้โหสุดจะคุ้มนะครับเออสุดจะคุ้มแล้วก็นี่ครับพี่องค์นี้นะครับขออนุญาตตัดออกเออขออนุญาตตัดสักครู่เดียวนะครับน่าจะเป็นพระไพรีพินาศเป็นรูปหล่อใช่ไหมเดี๋ยวดูให้นะพี่นะนะครับขออนุญาตสักครู่เดียวนะครับตัดได้ไหมเนี่ยเอาตัดไม่ได้เอาอย่างนี้เลยแล้วกันนะพี่นะนะครับนะเป็นพระไพรีพินาศนะครับเป็นพระไพรีพินาศครับพี่เปียกทองเลยนะนะครับเปียกทองเลยนะพี่นะนะครับทองระยิบระยับเลยนี่เขียนว่าไพรีพินาศชัดเจนนะครับไม่ได้มั่วเออไม่ได้มั่วนิ่มนะพี่นะนะครับพระไพรีพินาศนะครับตรงก้นเขียนไว้ว่าอะไรเนี่ย นี่นะพี่นะนะสมเด็จพระสังฆราชนะพี่นะนะเออพระสมเด็จพระสังฆราชนะดูดิร้อยปีนะครับปีห้าหกนะปีห้าหกนะพี่นะนะฮะสมเด็จพระสังฆราชนะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับสมเด็จพระสังฆราชยิงโค้ดเลเซอร์ไว้ด้วยนะครับชัดเจนอ่าชัดเจนนะครับองค์นี้ก็จะเป็นตะกรุด ตะกรุดลงรักถักเชือกอย่างเก่าเลยพี่นะครับสัญลักษณ์นี่ดูเนี่ยนี่มีอั่วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ดูเนี่ยนะครับแล้วตะกรุดแบบนี้น่าค้นหาไปแล้วนะครับสายพิจิตรแน่นอนนะครับตะกรุดดอกนี้สายพิจิตรแน่นอนครับพี่นี่ดูความเก่าเนี่ย เอาไปสามร้อยนะครับสามร้อยบาทครับพี่ตะกรุดนะครับแบ่งปันเลยเออตะกรุดสามร้อยแล้วก็องค์นี้นะองค์นี้ก็จะเป็นเอ่อชินราชนะครับชินราชวัดอะไรนะ วัดดอนยายหอมไหมนะครับชินราชหล่อโบราณนะครับชินราชหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมใช่พี่ดูตัวนี่โอ้โหความเก่าเก่าจริงๆนะครับอยู่ในเรื่องวินเทจนะครับอยู่ในเรื่องวินเทจบอกเลยว่าเก่าเก่าร้าวลั่นนะครับเออเก่าเก่าร้าวลั่นนะพี่นะสามร้อยนะครับสามร้อยครับพี่ชินราชนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเอาสามร้อยบาทนะแล้วก็ แล้วก็พระองค์นี้ครับพี่นะครับเป็นพระสมเด็จที่มีเขาเรียกอะไรที่มีเพชรมีพลอยฝังอยู่ด้านหน้านะเป็นวังหน้าแน่นอนนะพระสมเด็จองค์นี้สังเกตจากเนื้อด้านในก่อนอ่าพี่ลองสังเกตจากเนื้อด้านในความแกร่งความเก่าเห็นไหมโรงรักปิดทองอย่างชัดเจนนะครับโรงรักปิดทองอย่างชัดเจนนะครับด้านหลังเป็นเสด็จพ่อรอห้านะครับหันข้างเห็นไหม ใช่ไหมเสด็จพ่อรอห้าใช่ไหมพี่โอ้โหเนื้อเนื้อแกร่งมากนะครับต้องบอกเลยว่าเนื้อแกร่งเนื้อเก่ามากนะครับองค์นี้เอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับพระสมเด็จหมายเลขห้าแล้วกันพี่นะครับสมเด็จหมายเลขห้าเอาสามร้อยบาทนะครับเพราะว่าเป็นวังหน้าหรือเปล่านะครับพี่วินัยมีความรู้ความเชี่ยวชาญจัดได้จัดนะนะครับหมายเลขห้าสามร้อยบาทนะครับช้าหมดอดนะจ๊ะนะครับเอามาแบ่งปันกันเออเอามาแบ่งปันกัน แล้วก็อีกองค์นึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นเตารีด ปั๊มซ้ำนะครับปั๊มซ้ำสุดโหดนี่มาดูเนื้อนี่นะครับพี่ลองมาดูเนื้อนี่เป็นไงนะครับนะรอยเหี่ยวรอยย่นร่องรอยการปั๊มร่องรอยการกระแทกเส้นเห็นไหมมันจะมีเส้นวิ่งเป็นเส้นวิ่ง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 อยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นเส้นวิ่งด้านข้างไหมนี่คือร่องรอยการกระแทกของโลหะนะครับนะการกระแทกแรงๆจะเกิดเสี้ยนเห็นไหมนะครับเสี้ยนวิ่งเนี่ยตามซอกจีวรเอออะไรเออนะครับพื้นที่ลึกๆเนี่ยตรงตูตรงขอบเนี่ยเห็นไหมนะนี่คือธรรมชาติในการปั๊มซ้ำนะครับเออนี่คือธรรมชาติในการปั๊มซ้ำครับพี่นะครับโอ้ยเนื้อสวยจริงครับพี่องค์นี้นะครับเนื้อแดงนิยมเออเนื้อแดงนิยมซะด้วยนะครับสามร้อยได้ไหมนะครับสามร้อยบาทใครไวใครได้นะครับสามร้อยบาทใครไวใครได้นะครับปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับปั๊มซ้ำแล้วก็ขุนแผน องค์นี้นะครับเป็นขุนแผนเนื้อชินนะครับขุนแผนเนื้อชินนะครับพี่ดูเนื้อชินซะก่อนนะครับดูคาบไข่พี่ลองมองถึงคาบไข่นะครับนะองค์นี้เอาสามร้อยนะครับขุนแผนเนื้อชินนะครับด้านหลังก็อีกเนื้อชินอีกด้านหนึ่งนะพี่นะนะเป็นขุนแผนสองหน้าเนื้อชินสามร้อยนะครับนะอยากแบ่งไว้ใช้พุทธคุณจัดได้จัดนะพี่นะสามร้อยบาทนะครับขุนแผนเนื้อชินแล้วก็เตารีดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเตารีดหลังหนังสือเนื้อว่านนะครับเตารีดหลังหนังสือเนื้อว่านหรือเนื้อผงคุกรักนี่แหละพี่นะครับอยู่ในกรอบเก่าเอออยู่ในกรอบเก่าครับพี่แต่รู้เลยว่าเป็นหลังหนังสือแน่นอนนะสำหรับองค์นี้นะหลังหนังสือแน่นอนพี่เอา เอาสองร้อยอ่ะนะครับเอาสองร้อยหลังหนังสือนะครับหลังหนังสือเอาสองร้อยเหรียญสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับเหรียญอาจจะใช้มาบ้างนะครับอาจจะใช้มาบ้างก็พี่มีเส้นแตกผ่าระหว่างกลางเหรียญไปถึงหูเหรียญเลยเห็นไหมน่ะนะพลาดยาวมาหาหลวงพ่อเออพลาดยาวมาหาหลวงพ่ออันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเป็นบล็อกอะไรนะครับลองไปแยกแยะบล็อกกันอีกทีนึงอ่าลองไปแยกแยะบล็อกกันอีกทีนึงนะพี่นะนะครับเอาสามร้อยบาทครับพี่นี่ดูรอยห่วงแขวนเนี่ยเห็นไหมจะยืดจะขาดอยู่แล้วสามร้อยนะครับหลวงพ่อผาง อันนี้เป็นพระพิจิตรเขี้ยวงูไหมพี่นะครับใช่ไหมเขี้ยวงูพิจิตรเนี่ย น่าจะใช่นะนะครับไม่น่าจะพลาดนี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับที่เขาเรียกกันนะครับเขี้ยวงูพิจิตรนี่เลยพี่นะพระสายเหนียวไม่ควรพลาดนะครับนี่ดูรอยเทเลยนะพี่ดูรอยเทกรรมวิธีในการสร้างเอาสามร้อยนะครับเอาสามร้อยบาทครับพี่เขี้ยวงูพิจิตรนะครับสามร้อยเท่านั้นจะพี่จ๋านะครับใครไวใครได้นะครับถือว่าเป็นราคาแบ่งเนาะเออแบ่งแบ่งกันไปนะครับอยู่ที่พวกพี่แล้วล่ะความไวนะครับองค์นี้พี่นะครับพี่ดูหลวงพ่อแก้วนะพี่นะนะหลังแบบดูเนื้อนี่นะครับดูเนื้อดูคราบรักนะครับดูร่องรอยในการลงรักอย่างชัดเจนครับพี่หลังแบบลึกๆเห็นไหมนี่คือรักแดงนะครับรักแดงหลุดล่อนออกมาเป็นเปลือกไม้นะครับรักแดงหลุดล่อนออกมาเป็นเปลือกไม้เอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทครับพี่นะครับพระปิตาหลวงพ่อแก้วนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้นะสำหรับพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับโรงรักปิดทอง นะครับโรงรักปิดทองคาบทองยังบางๆอยู่เลยนะครับเออคาบทองยังบางๆอยู่เลยพี่นะครับเจอแบบนี้ไม่จัดเลยพี่นะครับเจอแบบนี้ไม่จัดได้ไงล่ะพิมพ์ใหญ่พิมพ์สวยซะด้วยนะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์สวยด้านหลังนะครับด้านหลังบอกเลยว่าหนึบนุ่มดูง่ายสบายตานะครับมวลสารเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเป็นก้อนก้อนก้อนนี่คราบทองฝังอยู่ในซอกลึกๆเห็นไหมนะครับคราบทองยังไม่หลุดล่อนออกไปไหนนะพี่นะนะครับฝังอยู่ในที่ลึกๆในซอกลึกๆนี่รอยปูไต่เนี่ยเห็นรอยปูไต่ไหมสามร้อยพี่หมายเลขหกจัดได้จัดไปนะครับนะเออหมายเลขหกเอาสามร้อยบาทนะครับขออนุญาตใส่ซองและเขียนราคาไว้ให้นะครับใส่ซองและเขียนราคาไว้ให้พี่เลขหก สามร้อยบาทนะครับนี่เขียนให้ชัดๆนะครับเออเขียนให้ชัดๆเลยพี่หมายเลขหก สามร้อยบาทนะครับแล้วก็เหรียญ สำหรับเหรียญนี้นะครับนะเป็นหลวงพ่อขำนะครับเออเป็นเหรียญของหลวงพ่อขำครับพี่รุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งครับพี่วัดหาดกำแพงนะครับอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์สามร้อยบาทนะครับอย่าให้เสียชื่อนะพี่นะนะครับหลวงพ่อขำอุตรดิตถ์นะครับพร้อมแขวนพร้อมใช้ด้วยพระสวยด้วยเอาสามร้อยนะครับพ่อขำอุตรดิตถ์นะครับพระเกจิชื่อดังนะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับนะเป็นเขาเรียกว่าเอ่อหลวงปู่สวงนะครับขออนุญาตเรียกว่าหลวงปู่สวงแล้วกันพี่นะครับหลวงปู่สวงนะครับนะเอ่อเทวดาเล่นดินนะครับเทวดาเล่นดินยิ้มรับทรัพย์นะครับวัดไพรพัฒนาศรีสะเกษหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหลวงปู่สวงรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนะนี่เป็นรุ่นปืนแตกนะครับหลวงพ่อเงินกรุปืนแตกน่าใช้นะครับเป็นพระที่มีความเข้มขลังดูแล้วสุขุมเข้มขลังจริงๆนะพี่นะนะครับแล้วพระเก่าพระเดิมนะครับพระเก่าพระเดิมแบบนี้เอาไปสองร้อยนะครับปืนแตกนะครับปืนแตกสองร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเงินนะพี่นะนะครับสองร้อยบาทแม่นางกวัก นะครับแม่นางกวักเก่าๆเลยพี่เนื้อออกสำริดด้วยนะนะครับแม่นางกวักหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะครับหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาครับพี่นะครับเนื้อออกสำริดเลยนะครับออกสำริดสำริดเลยพี่นะครับนางกวักเอาไปสามร้อยนะครับนางกวักสามร้อยนี่เลยพี่นะครับนะตะกรุดใบลานบางปืนนะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยพี่ดูความเก่าแล้วกันนะครับพี่ดูเชือกดูความเก่านะครับดูโดยรวมนี่คราบทองในซอกลึกๆยังติดอยู่เลยนะครับคราบทองในซอกลึกๆยังติดอยู่เลยพี่นี่ครับใบลานบางปืนหลวงพ่อแก้วนะครับวัดพวงมาลัยนะครับนานๆจะเจอของเดิมๆนะพี่ดูเนื้อเนี่ยเป็นไงนะครับดูคราบทองเอาไปสามร้อยนะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับแล้วก็เนื้อดินนะครับยอดขุนพลเนื้อดินนะครับอันนี้เป็นพระยอดขุนพลนะพี่นะนะครับเนื้อดินซึ่งเก่าแห้งอยู่แล้วนะครับจะเป็นของที่ไหนดีอ่ะเออจะไปลงที่ไหนจะลพบุรีจะสุโขทัยจะกำแพงเพชรอันนี้ต้องใช้ดุลพินิจนะพี่นะนะครับช่วยกันวิเคราะห์เออช่วยกันวิเคราะห์หรือถ้าใครบอกว่าอยากจะได้ไปวิเคราะห์เอาไปสามร้อยนะครับถือว่าเป็นราคาแบ่งนะครับไม่ได้เอารุนแรงอะไรมากมายพี่นะครับนะพระแบบนี้เนื้อแบบนี้โซนพิมพ์แบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะพี่นะนะครับพี่ดูเนื้อนี่ดูพิมพ์ดูทรงนี่นะครับธรรมชาติจริงๆสามร้อยยังไงก็คุ้มนะครับเออสามร้อยยังไงก็คุ้มนี่เลยพี่นะครับกำแพงคู่นะครับเห็นไหมกำแพงคู่ครับพี่นี่ดูเนื้อนะครับเนื้อกำแพงเขาจะออกนวลๆนะครับมีคราบไข่ขาวๆขึ้นคุมทั่วเนื้อดินนะครับอ่าขึ้นคุมทั่วเนื้อดินนะครับองค์นี้ขอสองร้อยบาทนะครับนะขุนแผนคู่ไอ้ไม่ใช่ขุนแผนคู่อันนี้เขาเรียกว่ากำแพงคู่นะครับสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทเนาะแบ่งปันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ สำหรับพระองค์นี้นะครับนะเป็นหลวงพ่อปานนะครับขี่ไก่อะไรนะหางสามเส้นแม่หรือเท่าไหร่ที่เขาเรียกกันนะครับเนี่ย นะครับพี่ลองดูเนื้อดินะครับไม่ธรรมดานะเออไม่ธรรมดานะพี่นะนะพี่ลองรับชมเนื้อดูก่อนเนี่ยดูรอยปาดด้านหลังเนี่ยเห็นไหมดูรอยปาดมวลสารต่างๆเนี่ย นะครับบอกเลยว่าครบอ่ะเออมาครบอ่ะนะครับมาครบอ่ะพี่นะครับองค์นี้นะนะครับหลวงพ่อปานนะเอาไปสองร้อยนะครับเอาไปสองร้อยบาทนี่ได้มายังไงให้อย่างนั้นนะครับพี่เคยเห็นไหมถั่วผมไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะนะครับได้มาเนี่ยยังหล่อโบราณยังคาบเบ้าร่องรอยเออเขาได้ร่องรอยดำๆยังติดอยู่เลยนะครับรอยคาบเบ้าอ่ะเนี่ยแล้วเนื้อปึ๊กเลยอ่ะเนื้อเก่ามากนะครับถั่วแบบนี้เนื้อเก่าจริงๆเก่ามากๆนะครับสำหรับถั่วนี่เอาไปเอาไปสามร้อยนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นพระอาจารย์ท่านใดแต่บอกเลยว่าเก่ามากนะครับเนื้อโลหะแบบนี้ยังไงก็รู้ว่าเก่าแน่นะครับเออเนี่ยยังไงก็รู้ว่าเก่าแน่แล้วพี่ดูเนี่ย สามร้อยนะครับถั่วเออถั่วสามร้อยเหรียญสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมเดี๋ยวพี่ดูความคมเอาแล้วกันเออเหรียญหลวงพ่อพรหมพี่ดูความคมเอาแล้วกันกิ๊บเลยนะครับคมกิ๊บเลยพี่นะครับวัดช่องแคครับพี่เขาเรียกว่าเหรียญโล่เล็กปะใช่ไหมเหรียญโล่เล็กไหมเอาสองร้อยอ่ะนะครับไม่รู้ราคาแล้วเอาแบ่งให้เลยเอาไปสองร้อย นี่อีกหนึ่งองค์นะครับเออนี่อีกหนึ่งองค์นะครับเป็นเขาเรียกว่าอ่าหลวงปู่โต๊ะนะครับนะเป็นพิมพ์พิมพ์เล็กเนาะเออพิมพ์เล็กข้างกระหนกตะกรุดหนึ่งดอกนะครับเนื้อผงน้ำมันเออเนื้อผงน้ำมันครับพี่ดูหลังเนี่ยนะครับดูด้านหลังเนี่ยอ่าเบาๆเลยเอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทพิมพ์เล็กข้างกระหนกนะครับนะเอาไปสามร้อยบาทหรือพิมพ์เล็กหรือพิมพ์กลางนี่แหละนะครับไอเราก็พูดเขาไม่ถูกเออแล้วก็องค์นี้นะครับพระหูยาน นะพี่ลองมองถึงพระหูยานดูคาบไขดูคาบความเก่านะพี่ลองมองถึงไขถึงคาบความเก่านะครับด้านหลังนี่มีรอยเทเห็นไหมรอยเทมันจะเป็นรอยย่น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 ลงไปเลยพี่เห็นไหมนี่ดูร่องรอยในการเทสามร้อยนะครับหูยานพิมพ์เล็กสามร้อยนี่พี่ดูพระต่อละองค์นะครับที่มาจัดให้นะพระต่อละองค์ที่มาจัดให้นะพี่นะนะครับแล้วก็องค์นี้ หลวงพ่อจง นะครับเหรียญเสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับนะเออวัดหน้าต่างนอกหลังสิงห์นี่พี่ดูสิงห์คมกริบเลยนะครับคมกริบไม่มีเบอร์เลยพี่ดูดิ นะครับหลังสิงห์ครับพี่หลวงพ่อจงเอาไปสองร้อยนะครับสองร้อยบาทเหรียญเสมานะครับนะหลวงพ่อจงเอาสองร้อยนะครับขุนแผนอันนี้เป็นของยุทธยาหรือบ้านกลางนะครับลองดูสิพี่นะครับของยุทธยาหรือของบ้านกลางนะครับที่ไหนก็ได้ถ้าเนื้อแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยดูเนื้อเดี๋ยนะครับที่ไหนก็ได้ถ้าเนื้อแบบนี้นะครับเอา เอาเท่าไหร่เดียวเอาสามร้อยเบาๆนะครับแบ่งปันนะครับนะขุนแผนห้าเหลี่ยมใหญ่นะครับอยู่ในกรอบนะครับขุนแผนห้าเหลี่ยมนะครับนะใหญ่อยู่ในกรอบเนี่ยเอาแบบว่าราคาแบ่งเลยนะองค์นี้นะไม่รู้ว่าเป็นของเอ่ออยุธยาหรือเป็นของสุพรรณนะครับเอาสามร้อยนะครับเอาสามร้อย แล้วก็พระสมเด็จครับพี่อีกหนึ่งองค์นะครับเป็นพระสมเด็จหลังตาโล่ไหมใช่ไหมนี่ไงพี่นะครับสมเด็จหลังตาโล่เดิมๆเก่าๆเลยพี่นี่ดูเนื้อนี่นะครับเออสมเด็จหลังตาโล่นะหูยพี่เอ้ยนะครับแก่ปูนเปลือกหอยด้วยนะครับแก่ปูนเปลือกหอยด้วยพี่ปึ๊กเลยนะครับเก่าปึ๊กเลยองค์นี้นะครับเอาแบบว่าราคาแบ่งเลยนะนะครับหมายเลขเจ็ดเอาสามร้อยครับพี่สมเด็จหลังตาโล่แก่ปูนเปลือกหอยพระสวยด้วยฟอร์มร่ำมากนะพี่นะนะครับหมายเลขเจ็ดสามร้อย นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนอ่าขออนุญาตเขียนนะครับหมายเลขเจ็ดสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อ แล้วก็พระองค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้ก็จะเป็น วัดเกตนะครับนะวัดเกตอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์นักเลงโตพี่นะครับหรือนอกพิมพ์เนี่ย เก่าสวยเดิมนะครับเก่าสวยเดิมครับพี่นี่ครับพี่ดูดูวงแขนนะครับช่วงวงแขนใบหูนะพี่นะหน้าตาต่างๆสำหรับองค์นี้นะนะครับสำหรับองค์นี้นะมีรอยกระท้อนนิดเดียวเนี่ยเอาสามร้อยครับพี่เนื้อหนึบเนื้อนุ่มดูง่ายสบายตาครับพี่มวลสารมาเป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับหมายเลขแปดอ่ะแบ่งเลยพี่อันนี้เป็นหมายเลขแปดนะพี่นะนะครับหมายเลขแปด สามร้อยบาทครับพี่วัดเกตนะพี่นะนะครับน่าจะเป็นองค์สุดท้ายของเราวันนี้นะครับวัดเกตหมายเลขแปด สามร้อยบาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆใครสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ